สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำขนมบ้าบิ่นกันนะจ๊ะ มาเริ่มที่ส่วนผสมแรก แป้งข้าวเหนียว มะพร้าวนี่เราต้องเอาไปขูดก่อนเพื่อเลยเราจะได้มีอะไรเคี้ยว ต่อไปเป็นน้ำกะทิ 250 ml ยี่ห้อไม่บอก หาซื้อเอาเองนะจ๊ะ ต่อไปเป็นเกลือ และน้ำตาล น้ำตาลนี่เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะจ๊ะ และอย่างสุดท้าย น้ำเปล่า ขั้นตอนแรก เราเทน้ำตาลใส่แป้งข้าวเหนียวก่อนนะจ๊ะ ปริมาณน้ำตาลก็กะเอาละกัน ที่ใส่แล้วมันหวาน ต่อไปเกลือ ชอบเค็มมากก็ใส่มาก ชอบเค็มน้อยก็ใส่น้อย จากนั้นใช้มือที่คิดว่ามันสะอาดที่สุด ละเลงให้เข้ากันนะครับ กวนเสร็จแล้ว เปิดฝาน้ำกะทิ เอาเปิดยากเปิดเย็นเอาเทลงไป เทลงไปทีละนิดค่อยๆเติม เดี๋ยวมันจะแฉะ ทีนี้ก็ใช้มือนวดอีกครั้ง นวดเข้าไปเลย ใส่ค่อยๆใส่เพิ่มเข้าไปอีก สูตรของทางร้านเป็นสูตรเฉพาะนะครับ ทำกินก็ได้ ทำขายก็จริง สำหรับท่านที่จะทำตามคลิปก็ช่วยพิจารณา มากๆนิดนึง อาจจะดูสกปรกหน่อยนะครับ ที่มันมีแมลงวันมาตอมขณะที่เรากำลังทำขนมกันอยู่ แต่ด้วยความที่ขนมแป้งเรามันหอมไง ขนาดแมลงวันยังอดใจไม่ไหว หลังจากนี้ก็ใช้มือกวนไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งและส่วนผสมจะเข้ากันนี่ จะเห็นว่ามันจะยืดๆนิดหน่อย ก็เป็นอันว่าได้แล้ว ส่วนอันนี้คือสีผสมอาหาร อยากใส่เฉยๆไม่มีอะไร มันจะทำให้สีสวยขึ้น ดูน่ากิน ถ้าอยากใช้ใบเตยก็ใช้ใบเตย แล้วก็ใส่มะพร้าวที่เราขูดเสร็จแล้วลงไป ปริมาณนี้ใส่ตามใจชอบเหมือนกัน ทีนี้ก็กวนให้เข้ากันเลย ให้เนื้อมะพร้าวกับแป้งเข้ากันนะจ๊ะ เมื่อแป้งได้ที่แล้วก็อย่ารอช้า นำลงไปทอดในกระทะด้วยไฟอ่อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็รอสักพักหนึ่ง จนกว่าแป้งเราจะสุก แป้งมันจะสุกจากข้างใต้ขึ้นมาข้างบนนะครับ <laughs> นี่อย่างที่เห็นนะครับ ตัวอย่างแรก อันนี้ตัวอย่างแรกเป็นการเทสระบบของกระทะแล้วก็ไฟก่อนนะครับ ยังไม่ได้จริงจัง ต่อไปรอบนี้เป็นการทอด ลองวิธีใหม่เพิ่มน้ำมันมากขึ้น นะ ดูดี มี skill พลิกกระทะด้วย ต่อไปทอดแผ่นใหญ่ขึ้น นี่ไม่ใช่ไข่เจียวนะ อันนี้ใครมองเป็นไข่เจียวนี่แสดงว่าตาไม่ถึง นี่เสร็จแล้วนะครับ ขนมบ้าบิ่นของเรา ลองตักดู จะดูแป้งมันเหนียวๆนะครับ ก็เราใช้แป้งข้าวเหนียว ที่บ้านมีแต่แป้งข้าวเหนียวมันก็เลย ออกมาเหนียว ลองชิมนะครับ อร่อย ถ้าอยากลองไปทำตามก็ทำได้นะ แต่ผมแนะนำว่าอย่า ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ